ราะฉะนั้นรสชาติมันดีกว่าปกติแน่นอน
และกลิ่นตอนนี้คือหอมมาก
หอมมากครับมันมันจะข้นไม่เหมือนการใส่แป้งผสมน้ำแบบราดหน้าอันนี้มันจะข้นอีกแบบหนึ่งอะ
ใช่ ค่ะ
ผักชีนี่ก็อย่าให้ไปน้อยหน้าใครเขา
อืม
น่ากินไหมคุณผู้ชมกัน
ค่ะขอบ
สวัสดีครับครัวเชฟบุ๊ควันนี้จะมาชวนทำข้าวหน้าไก่นะครับสูตรง่ายๆสอนแบบละเอียดคุณดูจบแล้วสามารถทำตามได้แน่นอนครับผม ก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยอันดับแรกเราก็จะต้องมีไก่ครับวันนี้ผมใช้ส่วนเนื้ออกหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะครับผมอย่าเอาใหญ่มากนะอ่านี่อันนี้อันนี้ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะเอาประมาณนี้กำลังดีหนึ่งคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีไข่ไก่ครับเราจะทำไข่ดาวนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องปรุงแล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวห้ามขาดเลยแล้วก็ผักชีก็ขาดไม่ได้และจากนั้นก็เป็นข้าวสวยครับ นี่เลยถ้าเป็นข้าวหอมมะลิยิ่งอร่อย
ค่ะ
นะอ่ะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำกันแล้ว อันดับแรกเดี๋ยวเราเริ่มจากการทอดไข่ดาวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไข่ดาวไว้สำหรับ ไว้สำหรับโปะบนข้าวสวยๆ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นกระทะเชฟบุ๊คขนาดยี่สิบหกเซนติเมตรแบบนี้เลยง่ายๆแล้วก็ตอกไข่ครับ เราควรจะตอกใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะอ่ะน้องไม้พี่ดูเราควรตอกใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าเราตอกใส่ในกระทะเลยถ้าไข่แดงมันแตกมันก็จะเสียเลยนะครับ
อืม
คราวนี้เรารอให้กระทะร้อนหน่อย ต้องให้กระทะร้อนก่อนนะครับเดี๋ยวไข่มันด้านไม่อร่อยให้มันร้อนแต่ใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ต้องไฟแรงอย่าผวนเอาน้ำมันออกหน่อยนะ โอ้ยอันนี้ได้ไข่ดาวใหญ่จังอ่ะ ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาดูผมไลฟ์สดเนี่ยนะครับดูสดๆเนี่ยก็ทุกวันทาง Facebook Fanpage เชฟบุ๊ค สิบเอ็ดโมงกับหกโมงเย็นสดสดสดข้อดีก็คือพูดคุยได้แต่ว่ามันก็จะยาวนิดนึงนะครับเพราะมันไม่มีการตัดช่วงรอช่วงอะไรออกไป
ค่ะ
แต่ถ้าจะดูสั้นๆนิดนึงก็สามารถหรือว่าจะดูย้อนหลังพี่ไปที่ช่องเชฟบุ๊คครัวเชฟบุ๊ค YouTube อืม นี่ช่องมันจะชื่อว่าครัวเชฟบุ๊คอยู่ใน YouTube แบบนี้
พิมพ์เลยค่ะครัวเชฟบุ๊คภาษาไทย
อ่า จะเอาที่ไลฟ์สดนี่แหละไปตัดเพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าสอนละเอียดเหมือนกันสอนละเอียดเหมือนกันไม่ข้ามแต่ว่ามันจะตัดช่วงที่แบบช่วงตอนต้นที่ผมรอหรือว่าช่วงตอนท้ายที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ยออกไปให้มันเหลือแค่เนื้อหาตรงกลางที่ทำอาหาร นั้นก็ไปดูแบบนั้นได้แต่บอกเลยว่าของผมจะเน้นละเอียดถ้าใครอยากดูเร็วๆต้องดูใน Shorts หรือใน Reel ผมก็มีเหมือนกันใน Shorts ที่จะตัดเหลือแค่แบบหนึ่งนาทีสั้นๆบอกแค่ว่าใส่อะไรใส่อะไรแล้วจบแค่นั้นก็มีแต่ว่า ผมบอกเลยว่าพี่อาหารน่ะพี่ดูแค่ใส่อะไรใส่อะไรพี่ทำได้ไม่เหมือนหรอกเทคนิคสำคัญเนี่ยอย่างอันเนี้ย ก็ใส่ไข่ลงไปในกระทะแล้วก็มีน้ำมันไม่จริงพี่ถ้าน้ำถ้ากระทะไม่ร้อนได้คุณภาพต่างกันเลยนะแต่ผมมาพยายามทำให้พี่ดูและทำตามได้เอาแบบคนทำอาหารไม่เป็นมาดูก็ทำได้คือสอนแบบเหมือนพี่ไปเรียนอ่ะเหมือนเรียนเหมือนเหมือนอันนี้เรียนทำอาหารฟรีอยู่กับผมอ่ะ นี่นี่นี่ครับแล้วก็มาวางบนข้าว
อุ้ยไข่แดงจะแตกนะ
แตกไหมแตกไหมแตกไหม เฮ้ยอย่าติดตะหลิวอย่าติดตะหลิว
อ้าว อืม
ว้าวสวยๆนะ สวยๆเลยมาได้แล้วนี่ นี่แค่นี้ก็น่ากินแล้วไง
ค่ะ
ข้าวหน้าไก่แค่เปิดมาแบบนี้ก็น่ากินแล้วนะอ่ะวางไว้ก่อน
นี่
ได้ข้าวแล้วเอาไข่เอาไข่ครอบไว้อ่ะกระทะใบเดิมพี่ไม่มีอะไรเลย ข้าวหน้าไก่เนี่ยเออ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใส่พวกกระเทียมพวกอะไรเลยนะแต่บางสูตรพี่อยากจะใส่ก็ได้นะแต่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าข้าวหน้าไก่มันสำคัญที่สุดคือทำยังไงให้ดึงรสชาติจากไก่ออกมาในน้ำที่อยู่ในข้าว คือไม่ใช่ว่าไก่ก็สุกไปน้ำก็ปรุงไปเปล่าพี่มันต้องเคี่ยวไก่เนี่ยให้ออกรสแล้วมันถึงจะทำให้อร่อยนั่นแหละคือจุดสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดไฟเนี่ยน้ำมันน้อยๆนี่แหละแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย ถ้าเป็นกระทะธรรมดาที่ติดพี่อาจจะเติมน้ำมันหน่อยนะเดี๋ยวมันติด
ค่ะ อยากได้ไข่ดาวแบบกรอบ
อ่าไข่ดาวกรอบๆก็ทอดน้ำมันท่วมๆได้เลยพี่ เนี่ยกระทะเรามันไม่ติดนะมันก็เลยทำง่ายหน่อยถ้าเป็นกระทะทั่วไปพี่เติมน้ำมันหน่อยนะ เติมน้ำมันลงไปหน่อยเดี๋ยวมันติด เอาละไฟกลางๆนะยังไม่ต้องรอให้มันสุกเราเริ่มปรุงกัน อันดับแรกผมใช้ผงปรุงรสก่อนผงปรุงรสนี้เป็นผงปรุงรสเชฟบุ๊คไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดนะครับพี่ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนชาแบบนี้เพราะว่ามันจะแทนน้ำซุปเดี๋ยวเราจะทำน้ำซุปไงจากผงปรุงรสนะครับแล้วก็
ๆค่ะ
ส่วนสำคัญเลยนะส่วนสำคัญเลยนะคือใส่แค่นี้ก่อนเลยนะยังไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้นะ อันนี้คือผัดไก่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำซุป เอาแค่นี้ก่อนเลยนะยังไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ เอาแค่นี้ก่อน ตอนนี้ที่ทำแค่นี้คืออะไร ทำเพราะว่าต้องการน้ำซุปไก่ ต้องการน้ำซุปเนี่ยน้ำเนี่ยที่มันเป็นน้ำสต๊อกไก่เนี่ยแต่ว่าในเมื่อเราทำไก่แล้วเราไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปเคี่ยวน้ำสต๊อกกระดูกแยกเราใช้น้ำสต๊อกจากเนื้อไก่มันเข้มข้นกว่า
ค่ะ อืม
อันนี้เลยคือทำแค่นี้ ให้รสชาติเราผัดตอนแรกนิดนึงเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมกลิ่นไหม้นิดนึงแล้วเราก็เอาลงไปต้มถ้าไม่งั้นมันจะเป็นกลิ่นไก่ต้มแต่กลิ่นไก่ที่ผัดแล้วไปต้มมันจะเป็นอีกแบบนึงมันเหมือนกับมีความเกรียมความหอมแล้วก็ต้มลงไป ทีนี้ในผงปรุงรสตราเชฟบุ๊คข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีทั้งรสเค็มแล้วก็รสหวานเล็กน้อยนิดๆนะครับเหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาทำน้ำซุปตรงนี้มันจะช่วยให้อร่อยแล้วก็จะมีตัวกระเทียมกับพริกไทยแล้วพี่เห็นไหมมันจะมีพริกไทยลอยอยู่
ค่ะ
อ่ามันก็จะค่อนข้างง่ายถ้าพี่ใช้ยี่ห้ออื่นได้เหมือนกันไม่เป็นไรแต่ว่ารสมันอาจจะคนละแบบแต่เดี๋ยวเราปรุงได้ตอนท้ายไม่ต้องซีเรียสระหว่างที่เรารอน้ำซุปเรามาเตรียมพริก พริกเนี่ยต้องเป็นพริกชี้ฟ้าเขียวเท่านั้นคั่วอย่าไปเอามันพี่ไม่อร่อย แล้วเวลาหั่นพริกอย่าโลภมากพี่หั่นทีละเม็ดก็ได้หรือหั่นน้อยๆก็ได้ถ้าหั่นเยอะๆมันจะแตกถ้ามีดไม่คมพริกมันจะแตกไม่เป็นแว่น
อืม
นั้นที่อยากให้อร่อยต้องให้มันเป็นแว่นแล้วก็เวลาเรากินกับข้าวหน้าไก่เราจะไม่กินบางมากนะครับเอาประมาณนี้ให้ไมค์เห็นไหมความบางอ่าปกติถ้าเกิดเราจะทำพริกให้อร่อยเราจะซอยแบบนี้เลยใช่ไหมแบบบางเฉียบอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อย่างนี้อย่างนี้อ่าอย่างนี้คือบางเฉียบ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อ่า
อ่าอย่างนี้คือบาง
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันกินกับข้าวหน้าไก่ไม่อร่อย
อืม
มันต้องประมาณสักครึ่งเซน อ่าเราของเรามีดญี่ปุ่นอยู่แล้วเราก็เลยไม่มีปัญหา ผมชอบกินข้าวหน้าไก่มากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกินผักชี
อืม
แล้วมันมีอาหารไม่กี่อย่างหรอกที่เราจะกินผักชีได้เยอะๆก็มีข้าวหน้าไก่มีไอเนี่ย
ค่ะ
สะเดา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้ำปลาหวานอะกับผักชีเคยกินไหม็
แล้วก
เอาไปร่อนเม็ดออกนิดนึงเพราะว่า
อืม
เม็ดพริกอะไม่อร่อย
ค่ะ
นะ เม็ดเม็ดพริกอะเวลาพี่กินจริงๆอะเม็ดพริกมันไม่ค่อยอร่อยนะ เราไปร่อนออกอย่างนี้หาอะไรที่เป็นตะแกรงรูใหญ่ที่เม็ดมันลอดได้ แล้วเราก็ร่อนมันออกไปหน่อย
อืม
ให้มันเหลือแต่พริกเอาไว้ชี้ฟ้ามันต้องเยอะส่วนตัวนี้ ตัวนี้พี่พี่เคี่ยวไปเลยไฟแรงได้เลยน้ำงวดพี่เติม
ค่ะ
ทำไงก็ได้ให้มันได้น้ำซุปที่เข้มข้นที่สุด
อืม
พอได้น้ำซุปที่เข้มข้นยังไงพี่ก็ทำข้าวหน้าไก่อร่อยแต่ถ้าพี่ได้น้ำซุปไม่อร่อยพี่มันจะเป็นข้าวหน้าไก่ที่มีแต่รสเครื่องปรุง
ค่ะ
นะครับปรุงแล้วครับผมซีอิ๊วดำเค็มลงไปก่อนสักประมาณหนึ่งช้อนก็ได้พี่แล้วชิมเอา ดำเค็มให้รสเค็มให้กลิ่นหอม ซีอิ๊วดำหวานให้สีเข้มขึ้นให้รสหวานเล็กน้อยอันนี้ประมาณช้อนชาพออันนี้เยอะไม่ได้นะครับจะน้อยกว่ากันอันนั้นหนึ่งช้อนโต๊ะนี้หนึ่งช้อนชาเสร็จแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ชิมก่อนแต่ละคนชอบรสไม่เหมือนกัน แต่ละคนชอบรสไม่เหมือนกันชิมก่อนแต่ผมคิดว่าอันนี้ต้องเติมน้ำตาลก่อนลืม จริงๆแล้วตอนนี้รสรสเค็มได้หมดแล้ว เติมน้ำตาลครับให้ได้รสหวาน อันนี้ก็ส่วนตัวนะส่วนตัวก็หนึ่งช้อนไปเต็มๆ
แล้วแต่ใครชอบนะคะชอบหวานชอบหวานน้อยแล้วแต่เลย
นะครับผมอันนี้อันนี้สไตล์เชฟบุ๊กนะครับไม่ต้องนับครับ
ไม่ต้องนับไม่บอกอัตราส่วนนะคะ
ไม่ต้องบอกอัตราส่วนครับผม สไตล์เชฟบุ๊กนะครับพี่เห็นไหมเราไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำแต่งสีเลยแต่สีมันมาจากซีอิ๊วดำเค็มและซีอิ๊วดำหวานเพราะฉะนั้นรสชาติมันดีกว่าปกติแน่นอน
และกลิ่นตอนนี้คือหอมมาก
หอมมากครับขออนุญาตนะครับ
ชอบน้ำส้มสับปะรดค่ะหอมรสชาติดีมาก
อ๋อหายากกันดิ
หวาน
ไม่มามันไม่มามันไม่มามันไม่มา
มันไม่ หวานยังไม่มา
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวแต่ว่าเค็มมาแล้วเค็มมันมาแล้ว
นี่
บางสูตรก็จะใส่เหล้าจีนบางสูตรก็จะใส่น้ำมันงาแล้วแต่ชอบเลยวันนี้เราเอาสูตรแบบบ้านๆง่ายๆพี่พี่เห็นผมปรุงพี่ไม่ต้องตกใจ
อย่าปรุงตามแบบนี้นะ
ถ้าพี่ทำรสอ่อนไม่ได้นะครับไปกินกับข้าวแล้วจืดเลยนะ
อืม
พี่ชิมปุ๊บคิดว่าได้แล้วเบิ้ลไปเลยครับเพราะเดี๋ยวใส่แป้งอีก
อ่าเพิ่มไปอีก
ถ้าปรุงชิมปุ๊บพอดีครับเจอข้าวจืดเลยครับกินไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าผมต้องปรุงเผื่อนะ ยังอ่ะยังอ่ะมายังอันนี้ดำเค็มดำเค็ม
อืม
อยู่คราวนี้อยู่แล้วจบแล้วนะเผื่อเผื่อ
เผื่อไว้
คือเผื่อหน่อยนึง อยู่แล้วง่ายไหมพี่ไม่ต้องไปใส่อะไรให้วุ่นวายครับพี่ไม่ต้องแบบบางคนบอกต้องมีกระเทียมมีอะไรไหมอยากใส่ก็ได้แต่ว่าไม่ใส่ง่ายกว่าแค่นี้เอง
ง่ายมาก ค่ะ
หลักๆคือเคี่ยวไก่ให้ออกน้ำซุปมาให้ได้
อืม
เสร็จปั๊บต่อไป อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมเพิ่งรู้มารู้จากพี่ๆในแฟนรายการนี่แหละใช้แป้งข้าวโพด
ไม่คืนตัว
ไม่คืนตัว แล้วเคล็ดลับของร้านดังนะ เคล็ดลับร้านดังอันนี้แปลกมาก
ค่ะ
เขาจะไม่เอาแป้งไปผสมน้ำ
อืม
เขาไม่ผสม
ใส่เลยเหรอคะ
ใส่เลย
ไปผสมในอย่างนี้
ใส่ลงไปในนี้เลย
อ๋
แล้วตี
อ
แล้วตีไปเรื่อยๆ
ค่อยๆใส่นะคะ
จนกว่า ใช่จนกว่าแป้งจะกระจายเขาจะตีอย่างนี้ ตีไปเรื่อยซึ่งมันยากมากเลยนะพี่
อืม
เพราะว่าแป้งมันจะเกาะเป็นก้อนได้ง่ายไง
ค่ะ
ซึ่งแบบมันเป็นเคล็ดลับที่ยากมากถ้าใครจะเอาแบบชัวร์ๆก็แนะนำว่าผสมน้ำดีกว่า
อืม
อืม
ใช้แป้งมันฮ่องกงได้ไหมคะ
โอ้ดีดิพี่ดี
อะไรที่เป็นแป้งมันได้เลยค่ะ
แป้งมันฮ่องกงดีเลยเพราะมันจะไม่คืนตัว เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันลงไปแล้วมันเหมือนมันจะเป็นเม็ดนะเราก็ต้องตีให้เม็ดมันแตก ผมผมไปศึกษาจากร้านดังมาเขาบอกทำไมต้องทำแบบนี้เขาบอกว่าทำแบบนี้มันจะเข้มข้นกว่า
อืม
แต่ผมว่ามันยากมากเลยนะเนี่ยดูดิใส่ไปมันยังไม่ทันไม่ไม่นั่นเลยอะไม่เหนียวเลยเนาะไม้เนาะ
ใช่ยังเป็นน้ำอยู่
อืม ใส่แป้งแบบนี้เราตี มาดูกันนะพี่นะว่ามันจะเข้มข้นอย่างที่เขาบอกจริงไหม แต่ผมเห็นแป้งมันเป็นเม็ดนะเนี่ยตอนนี้ ตีไปเรื่อยๆ เออเหนียวละเหนียวละเดี๋ยวนะนะ อืมเหนียวจริงๆด้วย
เข้มข้นค่ะ
แล้วมันดูเข้มข้นนะมันดูไม่เหนียวใสเหมือนน้ำราดหน้าเนาะเออเออเออจริง
อืม
แสดงว่าสูตรนี้จริงแต่ว่าตียากพี่ถ้าพี่แบบขี้เกียจพี่ผสมน้ำเอาง่ายกว่า ตียากเนี่ยพี่ดูดิแต่เหนียวเหนียวแต่ตียากตียาก
เนี่ยเหนียวแล้ว
กระทะสำคัญด้วยถ้าเจอกระทะติดตีแบบนี้ไม่รอดอ่ะ
ค่ะ
เออมันหนืดกว่าจริงด้วยเนาะ แสดงว่าเคล็ดลับร้านดังเขาของจริงว่ะแต่มันตียาก
อืมต้องต้องแบบว่าอะไรนะรู้ทริกอะ
อืม ต้องตีแรงตีแรงตีเป็นไม่งั้นขึ้นเป็นเม็ดนี่ยังมีเม็ดแป้งเลย ตียากแต่หนืดหนืดหนืดกว่าจริงหนืดกว่าผสมน้ำเห็นไหม ดูข้นกว่าผสมน้ำอะฮะ
ค่ะ
ดูข้นกว่าการทำน้ำราดหน้า อ่ะตียาก แต่แต่ดีจริงเมื่อกี้ผมใช้ไฟค่อนข้างอ่อนหน่อยนะเราตีไม่ทันฝีมือเรายังไม่ถึง เออแต่ดีจริง ดีจริง แล้วมันเกิดเป็นเม็ดเม็ดแป้งมาด้วยว่ะ
เนื้อไก่หรือเปล่าคะ
เนื้อไก่ที่เราตีเหรอขอชิมดีกว่า
ใช่
หรือว่าที่มันอร่อยเพราะมันมีเม็ดแป้งวะ
แป้งไหมคะหรือเนื้อไก่
เป็นเม็ดแป้งนะแต่ว่าแบบเหมือนเม็ดแป้งมันผสมกับเนื้อไก่ไปเลยอ่ะมันเลยทำให้เป็นรสเนื้อไก่หรือเปล่าขอชิม
อืม
จริงด้วย
มันเป็นเนื้อแป้งเหรอคะ
ใช่มันเป็นเม็ดแป้งที่กระจายในน้ำแล้วคนที่ไม่รู้เวลากินก็เลยรู้สึกว่าน้ำมันเข้มข้นเพราะมันมีเนื้อไก่แต่จริงแล้วมันเป็นเม็ดแป้งอ๋อนี่คือเคล็ดลับอ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจถ่องแท้เลย
อืม นี่
คือเขาทำน้ำซุปให้เข้มข้นแล้วเขาทำแป้งอ่ะลงไปตีเป็นเม็ดอย่างเงี้ย
อ่า
หรือพี่จะผสมน้ำน้อยๆก็ได้นะแล้วแป้งอ่ะมันก็เลยไปดูดน้ำซุปเข้าไปแล้วพอกินเข้าไปแล้วมันเหมือนเนื้อไก่เป็นเม็ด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 กรึบกรึบ
ค่ะ
เหมือนที่ไมค์บอกมันเหมือนเนื้อไก่
มันก็จะหนึบหนึบถูกไหมคะ
เออแล้วมันเหมือนเนื้อไก่เลย
อ่า
เออเฮ้ยอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมไปกินตามร้านดังๆแล้วมันดูข้นๆแล้วอร่อย ใช่เลยคุณผู้ชมต้องตีแบบนี้เลย นะแต่ผมแนะนำว่าคุณผู้ชมอาจจะผสมน้ำนิดๆแล้วตีก็ได้นะมันจะได้แบบไม่ยากเกินไปเนี่ยแล้วพิวดิ มันมันจะข้นไม่เหมือนการใส่แป้งผสมน้ำแบบราดหน้าอันนี้มันจะข้นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
นี่ ค่ะ
เออ แล้วไม่ขุ่นเลยนะใส่
ทำเหมือนพี่หนูต่อเลยค่ะง่ายกว่านั้น
อ๋อพี่หนูต่อทำแบบนี้ใช่ไหมเออ
พี่หนูต่อเขาบอกว่าเขาใช้ง่ายกว่านั้นใช้น้ำสต๊อกที่อยู่ในกระทะมาใส่ถ้วย
อ๋อแล้ว
แล้วใส่แป้งละลายค่อยใส่ลงไปค่ะ
อ่าก็คือตีแป้งก่อนนิดนึงเนี่ยพี่หนูต่อจะได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
แต่มันเหมือนกับมันต้องไม่ใช้น้ำเปล่าอะนะ
ค่ะ
คือเคล็ดลับคือมันต้องเอาเอาไม่ไม่เอาแป้งไปละลายน้ำเปล่าเพราะมันทำให้ซอสมัน
สรุปมันคือเนื้อแป้งหรือมันคือเนื้อไก่
เนื้อไก่ด้วยเนื้อแป้งด้วย
โอเค โอ้แต่น่ากินอ่ะ
อร่อยพี่เอ้ยสูตรนี้โอเค แสดงว่าไอ้สูตรที่ร้านดังเขาคิดมาเขาเขาคิดมานานแล้วแหละมันมันสมบูรณ์แบบแล้วแหละเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปดัดอะไรเขาแล้วแหละ
อืม นี่โห
ดูดิดูความข้นหนืดของมันดิ
หนืด
เออการตีแป้งแบบนี้มันหนืดจริงๆนะเนี่ยดูดิ ปกติเราทำแล้วมันบางทีมันจะใสหลงเหลงหลงเหลงใช่ไหมไมค์
ค่ะ
อันนี้ไม่เลยอันนี้คือหนืดหนืดแล้วข้นมากเลยอะ
สีจะจืดจืด
แล้วดูแป้งมันมันไม่ขุ่นด้วยนะมันไม่ขุ่นนะ
อืม
แสดงว่าเคล็ดลับตีแป้งนี่จำสำคัญพี่แต่ว่าอย่างที่บอกก็ผสมน้ำนิดนึงก็ได้จะได้แบบไม่ยากเกินไป
ค่ะ อืม
ชอบกินไง
จานนี้คือของพี่บุ๊ก
แน่นอนอันนี้ของผม มื้อกลางวันเลย แล้วก็ ผักชีนี่ก็อย่าให้ไปน้อยหน้าใครเขา
อืม
อื้อหือ พี่จานนี้ถ้าไปกินที่ร้านนี่ น่าจะโดนเป็นร้อยนะไมค์เนาะ
ค่ะ
ถ้าทำกินเองก็สบายๆไม่เท่าไหร่
กินได้ทั้งบ้านอะ
อุ้ยลืมพริกไทย
อืม
ใส่ไปนั้นก็ได้นะ ใส่ไปนั้นเลยก็ได้พริกไทย
นี่ค่ะ
มานี่ น่ากินไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
เสร็จแล้วครับข้าวหน้าไก่สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ